อ่าอ่าอ่า ยี่ อ่ะ สองมือจับพวงมาลัย ฝนตกก็พรำลงมา เหมือนจะร่ำไรแต่พวกเราไม่ร่ำไปอ่ะวันนี้ก็10 ปีแล้ว วันนี้ก็10 ปีที่พวกเรานั้นคงไม่แคล้วกลับมาอ่ะ จะเปิดตาเปิดใจ วันนี้เป็นวันดี พวกเราว่ามันก็คงจะเข้าทีเข้าใจ10 ปีที่ผ่านมาเราผ่านอะไรกันมามันมากมายแม้ภูมิใจอุกิจก็ภูมิใจต้นอ้อก็ภูมิใจ แม่ตุ๊กก็ภูมิใจบวกหนึ่งอีกสักคน คุณก็คงจะงงว่าบวกหนึ่งนั้นคืออะไร ผมจะบอกว่า บวกหนึ่งคือ KT กับเวลาที่แสนดี วันนี้มันเข้าทีกับมิตรภาพที่เข้าที พวกเราไม่เคยที่จะขอให้มันผ่านไปที แต่วันนี้ พวกเราพี่น้องมันพร้อมพีวิตรภาพที่แสนดี ผมมากับดวงใจแล้วผมมากับดวงใจอ่ะ ยี่อ่ะ10 ปี 10 ปีที่เรา อ่ะ พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร พรุ่งนี้จะพบจะเจออะไร วันนี้ฉันขอแค่มีเธออยู่ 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 สองมือจับพวงมาลัย เชียงโคมกลับบ้าน